อายไม่ไหมลืมเฮาเดี๋ยวนี้อายไม่ไหมลืมเฮาคงสิเด็กภูเขาผู้เดียวสโนเยี่ยมผู้เดียวสโนเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอดแล้วบอดแต่งฝ่าพิเศษค่ะพี่น้องสุขุสุขคน
อย่าดึงลูกสาวข่อยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้อารักขามาดีแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
อบอุ่นคักแน่พี่น้อง สุดยอดอีหลี
ป้าดพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจหลายกระดอกกระเดียแท้เนาะ
เอออ่อนซ้อน
เป็นไหน
บิ๊กกี้
ขอบคุณ
จ้ะ
ข่อยเหลียวเบิ่งเป็นคนหรือเป็นหมดมาหลายค่ะแค่
จักว่าพี่น้องจะเหยียบข้อกันเด้อคันบ่มีหมองนางบ่พ่อก็ขึ้นมาเทิงห่านจะเครื่องก็ได้ดอก
โอ้ย
หมอลำไปอยู่ใส่บัดนี้
ขึ้นจะไหนหมอลำไปอยู่
เออ
เอ้า
ใส่
พี่น้องขึ้นมาแล้วหมอลำก็ลงไปทั้งล่างตัวบาดนี่
ขอเสียงพี่น้องหนองหานนะครับ
ถ่ายรูปกับแฟนครับ อ่อน
กำลังใจหนาแน่น
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เออ
มื่อนี้ก็เป็นสีเรื่องๆสนอก
เรื่องหยัง
เรื่อง
เรื่องหยัง
มาได้ มาได้แต่ห้านขวัญใจแฟนๆ
ห้านเจ้าของตี
อย่าเบาไหลมันบ่คือ
อย่าเบาขายหนาตัวคอยไหล
เออ
เห็นว่ากระไดเนาะ
เมื่อนี้เป็นของเสียงวิหกก็ต้องเป็นห้านเสียงวิหกแล้วเมื่อนี้
สันตัวเบิ้งไปตุบตับ
สิ ขา
เธอเบิ้งไปดูเธอเบิ้งไปดูไปหยัง
หมอลำเสียงวิหกนกหำใหญ่
โอ้ย
โอ้ย
นกพงจากก่อนอีห้าตำมั่ง
คือรู้
คือว่า
โอ้ย
คือดีดีดอกนะครับเดี๋ยวให้น้องยุกิไปเปลี่ยนชุดนะครับเพื่อที่จะมาขึ้นอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับช่วง
จ้า
เอ็น วาย ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องทางไลฟ์สดก็ดีครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างแดนพี่น้องทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดห้าพันกว่าคนออดซ่อนหลายอุ้ยคักแน่
สุดยอด
นะครับ
อัน
ถือคิถือคักถือเน่
ถือแน่ถือคัก
หาใส่มาได้ละห้าสิบเก้าบาท
แมนแต่ว่าห้าสิบเก้าบาทก็ยังว่าหาพันแต่ว่า
อะไรมามิ
แต่ว่างานฟรีนี่ประมาณห้าหมื่น
เออ
เสียงขอเสียงท่านปิยพัฒน์ภูวงศ์ด้วยค่ะ
แม่นหยังเนาะบัดเนี่ย
ไม่ยังบัดนี่
ไอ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 
รถขายน้ำปลา
ธนาคารกสิธนาคารกสิกรไทย
อีหยังของเจ้า
แม่นหยัง
โอ้ยยังบ่ทันได้หอดคิว
โอ้ เรามาท่วงขาจากแล้วยันเพื่อเจ้าเมาที่จาก
แล้วเบิ่งเจ้าของหนาเปียว่าฉันเล่นออกมาโอ้ย
อดสบาเนี่ยบิ๊กกี้
โอ้ยนายอีหลีดอกนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้น้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่ง
จ้า ไปไปอีหละ
นะครับเอาอีหลาไปเปลี่ยนชุดก่อน
อัน ผู้ใดอยากทายกับยูกิ
เดี๋ยวน้องมาไหมเดี๋ยวน้องมาไหม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขันบ่ได้ทายกับมาทายอันกับยูเลียทาก็ได้ค่ะหน้าคล้ายๆกันอยู่ดอกค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่ายมองใด
ใส่
อ้าว
มองใดค่าย
ค่ายสู้มอง
มองไหน
ว่าวรถเด้อกว่าเงินก่อน
มันคือหมานไทยนี่
เอาขึ้นยัดนมบาดเนี่ย
ว้า ด
เม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เอาเงินให้หรือสิข่มขืนแล้วเนี่ย
บาดเนี่ย ฮึบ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 เม มองเอาเงินให้ไหม
โอ้ยเอาให้รถแน่สุจรีล่าไหล
โอ้ยคือวายเพิ่นคักแท้
อย่าว่าเพิ่นมึงหูว่าผู้ใดเนี่ย
สูงขึ้นรับเงินแบบน่ากลัวแท้
มึงหูว่าผู้ใดเนี่ย
ปาดไอ้เต้าตัวนี้
ฉันที่กล้าไปเพราะฉันคือญาติแท้ ไหลแล้ว
คอยกระเงือดอยู่ดอกพี่น้องจะได้จังกล้ามาถ่ายรูป
ขอบคุณครับ เอียงก่อ
ไปหนัง
บอกไปทัว
จังบ่ย่านไหลไห้เนาะ
โอ้ยยันลงกระเป๋า
ก่อน
โอ้ยหามึงเอ้ย
ก่อนสิถ่ายรูปกับอัน
ยั่งบ่เนาะ
น้องบิ๊กกี้นี่ต้องจุดธูปก่อนเดี๋ยวมันจะสิติด
ซุ้มนี่บ่แม่นซุ้มนี่บอกแกล้งคมขืนหมอลำนั่น
ขอบคุณครับ
เอาติ๊บให้จะได้จังโจกหน้าโจกหลัง
เออเว้ยมาข่มขืนกูเนี่ย
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บาดยุค
พี่น้องน้องหานี่มาของแปลกเนาะ
จักจัก
ถ่ายกับแมงบงโกวะนี่แม่
อันจะหยับมาใกล้แล้วยายกุย
ผู้ใด
เย้กู
อ๋อ
กุย
อ้าวเพิ่นอาบน้ำอยู่
มึงกู
บ่คอยนี่แม่กุย
อ้าว
กูบอกให้แว่ปั๊มแว่ปั๊ม
โหดเนาะ เบิ่งคนตาแล้วดูตุบตับ
เดี๋ยว
เออ
ควบแต่ละเทือกมันเขาเอิ้นรถ
บัตรมาก บัตร บัตรมากคือว่าหมอน้ำแตก
หมอน้ำแตกอีหลีอาย
โอ้ยเก็บอะไรมาพี่น้องเอ้ย
หมอน้ำเตะแตก
ก็
หมอน้ำแตกอยู่กาฬสินธุ์
ก็สิมานี่เพิ่นว่าเล่นอยู่หนองหานว่าฉัน
เออ
เออ
พูนกูเช็คอินไปสักกุนพุ่นใหญ่
อันนั้นมันน้องน้องหานเป็น อ่างน้ำ
กะจักแล้ว
เออ
เออ
ก็บ่ว่าให้มันเลี้ยวเนาะ
เว้ย
กว่าสิฮอดดี
ไปเห็นเขาซีดเบ็ดอยู่ผุ่น
ดีใจค่ะดีใจขอบคุณหัวหน้าที่ให้โอกาสหมูหนูสองสาวได้มาร่วมสนุกสนาน
จ้า
จ้าเพิ่นบ่ได้
นำ
งานอีก
เห็นความสามารถดอกใหญ่
เป็นยัง
อ่า
เพิ่นลีโตน เฮาบ่ค่อยมีงาน
งานบางๆบ่
จ้า
เอาไม่คือบ่ดัง
เมื่อนี้พี่น้องก็มากหนาหลายตา
เออ
คอยติจ่ายบองน้องเงินเครื่องเสียงเนี่ยเนาะ เอาจับไม่ตัวนี้คือได้เงินพร้อม
จ้ะ
เงินข่อย
คือจิแมนเครื่องเสียงเงินเส้นนั่นล่ะ
ว้าย
ว้าย
แม่นหยังเนาะบัดนี้บักสมเกียงมาแตาใสอ่ะ
ไอ้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพระพุทธรูปดิ
เอา
ไอ้หยังอ่ะ
บ่แม่นหลวงพ่อนี่นี่
แม่นหยังสั่น
คนรอ
โอ้ตีอุ้ยสวัสดีค่ะผู้เป็นไง
เออ
สวัสดีครับ
เอ้ย มองได้ไงยะนี่
คน
โอ้
อ่อนซ้อนค่ะ
เขา นี่ตลกที่มีความสามารถได้เพิ่นว่า
เอเออนุชาภาษา
ฮะ
เออนุชา
เออนุชา
เออไม่
เอาสุดสีสมไหม
โอ้
กันเออนุชานี่ต้องเอลดี
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ดี
แปดบ่แม่นมันขู่ลงนี่เบิดตีใหญ่
ชื่นใจ
ห่ามึงเอ้ย
มันละมาแม่นเด้ เอ เอ บ่แม่นเอนูสา
จักเพลงอีหยังเนาะ
อาจจะสิว่าไปเนาะ
จังลอง เอาลองเพลงสวยฟังในอีหละ
พูดแต่เรื่องที่ว่าไป
ไปใส่
สองตัวนะแม่ละ
ไปเอาเงิน
คุณ
เขาให้ตลกหัวหน้าบ่ได้เอา
เอา
เอา
ให้พูดเดียวเลยไม่อยากอายให้เนาะ
ข้าเจ้าจะคอยจังข้าเจ้าจะได้หุ่นจากวันนั่งออกมาจากสุสาน บอกแล้ว เอาเถอะ บิ๊กกี้
เออ
มาลองเพลง
อย่าให้ข่อยบอกกับผู้บ่าวอยู่เนาะ
โอ้ย ให้มาเห็นงานมาได้มาหาหาผู้เบา
เอาลองเพลงหยังไง
เอาลองเพลงสู้พี่น้องฟังเนี่ย
จ้า
เนี่ย
คือคือได้ข่าวว่าบ่เป็นเล่นตลกซื่อๆลองเพลงกับเป็น
ลองเป็นอันนั้นบ่มีไผลองตายจักเทียดอกไอ้
เฮ็ดตาหวานๆใส่พี่น้องด้วยล่ะตาหวาน
เอาแบบแม่เดือนเพชร อย่าตอนไง
โอ้ย
อย่าตอนไงไร
มาฝันไก่
ก็สูงแต่ไอ้ เอาขี้ดีไหมขี้ดีไหมโอ้ยตายพี่น้องหลายๆกูเลยขายหนาซ้ำซะ
อีห่านี่มีปัญหาแต่น้ำขี้เดี๋ยวมันเป็นแม่มันอย่าง
ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้ง ทา อย่ารอวาสนา
เอ้า
อยากงอมือเข้าเบา อุ้ยแม่นหยังหนียายขอบคุณเด้อค่ะ
บักแตงบักแตง
เป็นตาอมแท้
<laughs> อีห่ามึงปอกเปียกก่อนแน่
เอาก็ให้
บีบีตัวนี้เอา
ฮอด ฮอดฮอดฮอดใช้แล้ว
ฝัน
ฮะ
ข้างซ้าย
ฮอดตั้งทาฮอดตั้งทา
ข้างซ้ายนั่นแม่นแบ่งห้าสิบ ขวาแม่นกะลี โอ้บอแมน
กูเศร้าโดนแล้ว
ที่เคียงขวัญเออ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  หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งถ่ายสิมา ช่วย บัดหา สวยยังมี น้องเออ
ขอบคุณพี่เอโอนไวด้วยนะครับ
เอาไปอาจารย์เท่า
วันนี้เขาไม่โอนมาพี่เอจะแจกไป
เอาพี่น้องเอาฟอนนะคะเด้อ
สวัสดีแม่แม่บ้านนกยูด้วยนะครับ บ้านวันวัวด้วยครับผม
อยู่ห่างเพียงใดเพราะตั้งใจไม่ไกลสกุ
เอ๊ะเอ๊ะ
เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถิดเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน รินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือ อดพร้อมก็ยอมพลี ใจตรงนี้จริงจังตั้งตัวใจตรงนี้จริงจังตั้งตัวเมื่อได้เห็นพี่ท่อกินเหล้านางเงาหน้าสาวๆคือนั่งสับสัญญาแค่ใส่ตาคนที่คนของมังเยยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำดำพลอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำดำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแล้วแรงใจพี่โยพอเพื่อได้รับรู้ว่าอยู่ดีบ่ดีจนพอพี่แข็งในใจหนย้ำใจหนสันใจสิเดเพื่อดึงอาย ปัญหามากมายคนไร้ชักกะละช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาบ่นช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา ตั้งใจสู้เขาเหมือนน้องน้อยชอบรักพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอยากตัวพี่อยากควักอย่าเถิดบนหัวน้องเป็นแรงเออเออใหญ่
ไปหมุนไป
ขอเป็นไก่แรงใจยังไงขอเป็นไก่แรงใจยังไงต้องแรงใจให้พร้อมจะยอมแพ้ต่อมันหากพี่นั้นราคาที่รักทิ้งยีนะคือแรงใจหากผู้ชายไว้มาง หากพี่ชายบ่ไม่มา อุ้ยอย่าเป็นบอลอดตัวเนี้ย
เกียบแล้ววะเกียบแล้ววะ
ถ่ายรูปสิ
พบกับเอมอภัสราครับ อายิ้มยิ้มยิ้ม
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งก็คิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าไอ้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบอกมาดังสัญญาใจ
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
โทรหาไอ้ใส่บวังจากเถือโทรหาไอ้ใส่บวังจากเถือโปรดเอาเรือเจ้าอย่าเน้นแก่กูให้คนหูว่าเงาคำแม่เมาว่าเขาของของเหืองสิขอไปเมื่อไปอยู่นั่งกับน้องสายลมตองที่เตือนเทวาหอดแล้วนะหอดย้ำแล้วนะแต่โตไอ้บอกคืนเมื่อวันซืนน้องตื่นคำคนสร้าง
เอาติดลงไป
มาไปพ่อนาอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ
น้องไม่เมื่อชุ่มเพ
โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหลุดคนหลายใจบอกคอยรับสายกันหูว่าไผโทรมา
เนี่ย เอาแบบจินตลาเลยใหญ่
ดูที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนใส่ลมเวียนมันต้องสักความว่าแฟนน้องเปลี่ยนทางสายลมพรางเมื่อออกพรรษามันลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอสาของมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จะน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงลมสัญญาฮักเขาคงลมฟังเสียงลมละตึงตึงควันซายังไงแอมอะไรยินละยันไกลๆจังมือในบ่อนอน้องจะรอเผื่อพอหน้าอายจะอยู่เนื้อไปก็ อยากได้ยินจากปากไอ้ยาฝากไอ้ลงสะไดสาคนหลายใจอยากอายบาน สาคนหลายช่วยเห็นอยากอายหิวหิวหิวมาเร็วหิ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 ว
อีอย่างนั้นลูกข้อมาเลย
ลูกพ่อเอ็ม
เพิ่นว่าจังสั่นอยู่บ่
ไก่นะครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ป้าพี่น้องอุดรจะเป็นมักมวนค่ะ
ยังวะ
จังว่าใหญ่
เออ ว่าเด็กก็เฮ่นะมันนั่นเนาะ
แม่นมื้อนี่ไปตะเลนฮอดสามโมงเช้า คันตำรวจบ่สั่งเลิก
คืออยู่ ฮะ
ไปแม่ไอ้
โอ้เพิ่นสิร้องเพลงต่อ
จ้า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 
อาจารย์บ่ขอไข่ว่าหลายใจนะ
อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ เขื่อนลำเปล่าตี
บ่ขอไข่ว่าหลายใจ
เขื่อนลำเปล่ายังกะยังว่าหนองหานเนาะ เขื่อนลำเปล่าอยู่กาฬสินธุ์พุ่น
หัวหน้าเพิ่นขอบอกเขาคาย บอกเขาคายว่าหลายใจ เปิดไมค์ก่อนเนี่ย
เปิดแล้วครับ
คอยฟังสุมือสุมือได้บอกเขาคายว่าหลายใจเนี่ย
เวอร์ชันนกพงศกรติ
เวอร์ชันนาลากร
เออฟังให้มันครบทุกเวอร์ชันเด้อ ครับฝากซิงเกิลนะครับผมบอกเขาค่ายมาหลายใจจากค่ายเพลงเข้าสารแลนด์ของห้าซุปเปอร์สตาร์หมอลำครับนกพงศกรแม่นจักรพันธ์บอยสิริชัยณ
ครับ ซึ่ง
จักรพันธ์ลำเพลินนะครับ
ท็อปนารากร
ท็อปนารากร
ซึ่งนกพงศกรก็เป็นหนึ่งในหานั่นนะครับ
เออ มุข่อยเป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำในตำนานได้เคยเบิ่งมันทิกตอก
เออ มุเจ้าเคยเบิ่งในติ๊กต็อกบอตัวข่อยเป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำในตำนานเด้
ผู้ใดเขามาสั่งข้อวุ่นวายในงานครับจ่ายคาหมอลำน้ำแน่ เติมให้หมู่ผมแน่คามาตีกันไส้ครับ
เอาจังสี่บ่ครับเอาผู้ละหมื่นบ่
ครับ
เอาผู้ละหมื่นดีบ่
ครับ
คันดีขอเสียงนะครับ
มวล
เอ
เนาะพี่โนเนาะบอนโนครับมามวลมาซืนนะครับอย่าอย่าสร้างความอับอายให้ครอบครัวตัวเอง
อ ครับ แมนครับ แมนแล้วครับ
อย่าสร้างความอับอายให้กับบ้านเจ้าของเด้อ
แมนแมนแมน
ผู้ใดมักตีกัน
อำเภอหนองหานเจริญคักอิหลีผมบอกเลยครับ
ครับ แมนครับ
พี่น้องมากมายและตามมาเที่ยวการเที่ยวงานบุญบังไฟ
ครับ
มาจากทุกสารทิศนะครับอย่ามาสร้างนะครับความเสียหน้าให้กับอำเภอของพวกเรานะครับ
แมนแล้วครับ
อยากตีกันออกไปตียูล้านข้องถมเด้อวันจันทร์นะครับ
เพิ่นมีสนามมวยบ่อ้ายอยู่ข้างหลัง
มีมี
บ่เป็นอีกอย่างดิ
ครับ
ผู้ใดเก่งมาเดียวกับแสนสถานอยู่หลังห่านจักบาทเนี่ยนะ
ครับ เรามีแสนสถานนักมวยระดับโลกครับอยู่หลังเวที
เชิญเลยครับ
เชิญเลยนะครับ เอาเจ้าคือหา
เขาคือหาเรื่องให้เขา
<laughs> หยอกหยอกหยอก
หยอกนะครับ พี่น้องอย่าตีกันอย่าตีอย่าตะอย่าขากันนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะมองหันแม่ผมอยู่นะครับ เด้อ
ทั้งแม่ทั้งคณะ
โอ้ย
แมน
กรรมการ
เออทั้งคณะกรรมการ
แม่แล้วแหงไปยากแล้วเริ่มโซะเราได้ทางนั้น
ครับโอ้ยนอ
<laughs>
โอ้ยนอ จะพากันมาตีกันอยู่อาวนี่เด้อพูดทั้งนอกพุ่นไปแลนไล่กันพูดลงหวยลงหนองไปพุ่นไปนะครับ
สาธุเด้อบักไหนตีกันในงานบุญบังไฟหนองหานมือนี่
เออ
แม่นั่งไอพอผาแดงเอ้ยให้มันหำกินมันจะได้เมียน้ำเขาเด้อสาธุ
ไว้ตาย
เนี่ย
อีหลี
นี่คือคำสาป
คำสาปมึงหำกินแทบบักไหนตีกันในงานมือนี่
เออ
ตีกันบ่ใหญ่
เออตี
ฮะ
กูแห้งขี้เดียดกูอยากเอาออกอยู่
เอา อย่ามาจังสั่นไหมล่ะ
ให้มันกินออกไปซะ
โอ้ยเอาไว้ห้ามมันก็แล้วย้อนอยู่ดิ
บอก
เออตีกันมันบ่ดี
เออ
เป็นยัง
สี่กันจะมีแฮง
อย่าเบาเรื่องหีเรื่องค่อย
เป็นหยัง
มันน่ามก
<laughs> วันมึงมักสันดอก
นี่แล้ว
มากตัว
เรา
เห็นบ่มึงเคยฟังเพลงกูว่าใหญ่
เพลงหยัง
อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่
ฮึบ
เอา
<laughs>
ซุ่มอยู่หนาหันคือลองไปก่อนเหรอวะ
แฟนพันธุ์แท้เด้
เอาสิเขาปล่อยให้
จ้ะ
น้องสองคน
อุ้ยน้องผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งเท่าแล้ว
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังไง
น้องผู้เดียว
อันนี้น้องคอยลูกคอย
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ลูกไพ่คอย
แม่หยังไงโอ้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 ไม่ใช่ว่า
แม่หยังอ่ะแม่หยังอ่ะ ป้าคือได้ไม่ส่วนตัวเถอะ
จะได้จังว่าไอ้เถ่าไหม
เอาเดียว
หนู
อ๋อ
เถ่าแต่แขวแอวยังดีเห็นจังสี่กระแทบบ่เสือสายตา
โอ้ยจะไม่เฮ็ดใกล้กูจะเอาขนตาหนีบหำอยู่ ฉุนวะ
ตัวกระไดเนาะ
ยินบอบิกี้
จ้า
อันนี้ลูกไส้
ครับ
จ้า
อันนี้ลูกไผ่จ้า
โอ้ยลูกไผ่
เอาไว้
ว่าที่ลูกสะใภ้ข่อยในอนาคต
ปาดมาได้ลูกไผ่งามแท้
งามบอ
สมกันบ่เจ้าผ้า
พี่น้องน้องหานหาคาดองซอยได้ด้วยครับพอเข้าเจ้าเสี่ยวร้อยล้านพนา แต่งซอยบอแต่งซอยบอ ผู้ใดแต่งซอยขอเสียงเร็ว
พูดละบาทสองบาทก็ดีใจดอก
เจ้าเอาแต่ลูกไผ่ติแม่นู
ๆไอ้ยังก่อ
เอาแต่ลูกไผ่ติบอกนั่งสนมติ
นั่งสนมเอาไปเห็นยังล่ะ
เอาแบบบำเล่อมูเจ้าแล้วห้ามือใดไอ้นกเปียยุกิผู้ขายก็จะได้พรค่ายซอยตัวเนาะ
แบบนั้นก็มีติเดี๋ยวนี้
เออ
พระอาจารย์ป้าพี่น้องทาฟอนครับช่วงนี้นะครับผมคอยมาคอยจากันเด้อนะครับกินเหล้าเมาแล้วเพราะว่าสิเป็นผัวเมียเป็นหมู่พวกเบิ้งแย่งเอากันมือนี้มวนน้ำกันพี่น้องน้องหานอุดรธานีครับ
ปลาเฮากันเฮา